และตอนนี้นะครับผมอยู่กับหนึ่งผู้ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นนะครับ สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมนะครับ จะไปพูดคุยกับดร.ฉัตรภูมิ วิรัตนจันทร์นะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกไงบ้างครับอาจารย์
ก็รู้สึกภูมิใจกับงานที่ได้ทำไปนะครับ เป็นผลงานที่ทำตามเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ท่านจะหาน้ำไว้ให้ประชาชน
ครับ
เรากลับมาจากต่างประเทศก็คิดว่าตรงไหนที่เป็นโจทย์ปัญหาของเรานะฮะ
ครับ
ก็ได้เกิดมาเป็นนวัตกรรมตัวนี้
อาจารย์ ถ้าพูดถึงนวัตกรรมของอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ
เป็นสระเก็บน้ำในพื้นที่ดินทรายเพื่อป้องกันการรั่วซึมครับ ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดินเป็นทราย เมื่อขุดลงไปแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีชั้นกันซึมเพื่อที่จะให้น้ำถูกกักเก็บไว้ได้ครับผม
ซึ่งที่ผ่านมาก็ก็ได้ลงพื้นที่ไปดำเนินการในการทำสระนี้นะครับทดลองมาแล้ว
ทำต้น ทำต้นแบบเรียบร้อยครับ
อ่า
ที่ฟาร์มตัวอย่างในพระองค์
ครับ
อำเภอเขื่องใน
ครับ
นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี
เป็นยังไงบ้างผล
และ ก็สามารถกักเก็บน้ำได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็สามารถเห็นเขาเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้น้ำก็ไม่ได้เสีย ก็เป็นแหล่งน้ำที่ไปใช้ได้ในการเพื่อการเกษตรได้นะครับ
อืม ฟาร์มทดลอง
สระสระนั้นเคยไม่เคยเก็บน้ำได้เลย
โอ้
ครับ เขาขุดไว้
ขนาดใหญ่ไหมอาจารย์
ก็ประมาณไร่หนึ่งครับ ประมาณไร่หนึ่ง
หมายถึงว่าพื้นที่ที่ขุด
พื้นที่สระ
สระนี้หนึ่งไร่เลย
ครับ ประมาณนั้น
โอ้
เป็นต้นแบบนะครับ ประมาณ
ครับ
พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่
ครับซึ่งก็เผื่อว่าใครอยากจะไปดูไปชมนี่ก็ไปได้เช่นเดียวกัน
ไปได้ครับ
ครับเห็นบอกว่าผลงานของอาจารย์นี้ได้มีการจดสิทธิบัตรแล้ว
จดสิทธิบัตรได้รับสิทธิบัตรแล้วเมื่อ เมื่อวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
สิทธิบัตรนี้คือยังไงหมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เรื่องการออกแบบตัวสระตัวนี้ว่าใช้วัสดุชนิดไหน
อ๋อ
มีขั้นตอนการทำอย่างไร
ครับ
ในการก่อสร้างเพื่อให้สระไม่รั่วซึม
ครับ
ครับผม
โอ้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานวิจัยนะครับซึ่งสามารถช่วยในการกักเก็บน้ำนะครับในใช้ในช่วงฤดูแล้งได้เป็นอย่างดี
ได้ครับ
นะครับแล้วก็ อ่ายังรวมไปถึงการทำเกษตรกรรมเลี้ยงปลาอะไรต่างๆได้หมดเลย
ได้ครับน้ำก็ไม่เสียเป็นเหมือนสระน้ำปกติ
โอ้ ครับ
สระนี้ก่อนหน้าเนี่ยเขาขุดไว้แล้วหลายปีแต่ไม่เคยมีน้ำเลย
อืม ครับ
เพราะว่ามันเป็นที่โคกดินทรายไม่ได้แปลว่าไม่ได้แปลว่าสระในภาคอีสานจะเก็บน้ำไม่ได้นะครับ
ครับ
การที่สระจะเก็บน้ำได้เนี่ยชั้นข้างล่างจะต้องเป็นชั้นดินเหนียวและเหนือชั้นดินเหนียวจะเป็นเป็นน้ำใต้ดิน
อืม ครับ
ถ้าเกิดชั้นทรายอยู่เหนืออยู่เหนือชั้นดินเหนียวแล้วมีน้ำใต้ดินแล้วเป็นที่ลุ่มลงมาเนี่ยถ้าคุณขุดสระในพื้นที่ดินทรายตรงนั้นจะมีน้ำครับ
ครับอ๋อ
เพราะมันจะมีน้ำอยู่เพราะมันเหมือนเป็นแอ่งกระทะของดินเหนียว
ครับ
แล้วเรามีทรายเพราะฉะนั้นน้ำมันไหลในชั้นทรายได้ปัญหาว่าถ้าเกิดเป็นที่โคกดินทราย
อืม
มันก็เติมน้ำลงไปเท่าไหร่มันก็ไหลหนีหมด เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับลักษณะชั้นดินว่ามันจะเก็บน้ำได้หรือไม่ไม่ใช่ว่าสระในภาคอีสานเก็บน้ำได้หรือเก็บไม่ได้มันต้องดูลักษณะว่าชั้นดินเรามีลักษณะแบบไหนลักษณะน้ำใต้ดินเป็นลักษณะแบบไหนครับอันนี้เหมาะสมกับที่โคกที่เนินดินทรายซึ่งขุดแล้วก็ไม่สามารถเก็บน้ำได้เราก็สามารถใช้เทคโนโลยีนี้ครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็หลักการสำคัญอีกหลักการหนึ่งนอกจาก การซึมไม่ให้น้ำไหลออกแล้วก็คือ เราทำพื้นที่รับน้ำฝน
อืม
ไว้ด้วย เพราะว่าถ้าปล่อยให้น้ำตกลงดิน มันก็ซึมลงดินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีองค์มีอาคารอยู่รอบๆเนี่ยอย่างเช่นฟาร์มตัวอย่างในพระองค์ก็ใช้น้ำจากอาคารรอบๆทั้งหมดเนี่ย เอามาเติม
ครับ
เหมือนกับน้ำในหลังคาบ้านเติมลงตุ่ม ก็แป๊บเดียวก็เต็มหรือถ้าเกิดเราสามารถปรับปรุงพื้นที่ปากสระโดยรอบนั่นก็เป็นหนึ่งในเรื่องสิทธิบัตรที่จดก็คือไม่ให้น้ำซึมลงดินตกลงมาปั๊บไหลลงเลย
ครับ
เพราะฉะนั้น เราก็ทำชั้นกันซึมรอบผิวปากสระด้วย ถ้าเกิดเราปล่อยตามธรรมชาติไปเขาจะซึมลงดินแล้วก็จะไหลลงมาเป็นน้ำโคลน
โอ้
แต่ถ้าเกิดเราทำกันซึมรอบปากสระมีพื้นที่ใหญ่พอสมควรมันก็เป็นพื้นที่รับน้ำฝน
อืม
มาช่วยเติมเต็มถ้าเราปล่อยไปตามธรรมชาติไม่มีพื้นที่รับน้ำฝนเนี่ยฝนตกเท่าไหร่มันก็ระเหยเท่านั้นครับ พื้นที่รับน้ำฝนจะต้องใหญ่
อ๋อ
กว่าขนาดของสระเพื่อจะทำให้เหมือนหลังคาบ้านเราฝนตกแป๊บเดียวน้ำเต็มตุ่ม ตุ่มก็เสมือนกับสระ
ครับ
สระยักษ์เนี่ยครับ
อืม
นึกภาพนะครับหลังคาบ้านที่ใหญ่เนี่ยทำแป๊บเดียวก็น้ำเต็มได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเอาตุ่มไปวางกลางพื้นที่แจ้ง วางยังไงมันก็ไม่เต็ม
โอ้หลักการ
ครับหลักการเดียวกันเพราะนั้นเราต้องหาพื้นที่รับน้ำฝนแล้วน้ำนี้ไหลเข้ามาเติมใส่ในสระก็ปรับปรุงไม่ให้เกิดการกัดเซาะพังทลายไม่ให้เกิดน้ำโคลนไหลเข้าสระมีแต่น้ำสะอาดไหลเข้ามาแต่ถ้ามีองค์อาคารมีอาคารอยู่โครงสร้างอยู่รอบๆยิ่งดีครับใช้หลังคาอาคารต่างๆเอาน้ำถ่ายลงมาเลย
ครับ อืม ครับ
โดยตรงครับ
โอ้
หลักการคือแบบนี้ครับ
ต้อง มีวัสดุอุปกรณ์หรือว่าพลาสติกหรืออะไรต่างๆ มีหลักการ
ครับ มีอยู่ในสิทธิบัตรนะครับ
นะครับ อ่า นี่ก็คืออีกหนึ่งผลงาน และผลงานในอนาคตที่จะพัฒนาหรือว่าปรับปรุงต่อไปมีอะไรที่อาจารย์อยากจะทำครับ
ก็เป็นการขยาย ต่อเนื่องอาจจะเป็นชุดอนุสิทธิบัตรกับสิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวเนื่องกับสระหรืองานอาคารของผม
อืม
ซึ่งผมเน้นเรื่องงานฐานรากอาคาร ก็จะปรับปรุงกำลังแบกทานของดินให้อาคาร
ครับ
รับ ให้ดินฐานรากเนี่ยรับกำลังได้เพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็เป็นงานวิจัยส่วนหนึ่งที่กำลังทำอยู่ครับ
ครับ ครับ อ่ะ ยังไงก็จะขออนุญาตติดตามผลงานวิจัยอาจารย์ต่อไปก็แล้วกันนะครับ รวมไปถึงนักเรียนที่สนใจอยากจะเข้าศึกษานะครับ ในภาควิชาวิศวกรรม โยธานะครับ ต้องที่นี่เลยที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ จะได้เรียนกับท่านดร.ฉัตรภูมิ วิรัตนจันทร์นะครับ แล้วก็อาจารย์อีกหลายๆท่าน วันนี้ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์นะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ที่นี่โมบลลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ